สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่บอลฟักกับเกม FIFA 23 กับ Nottingham Forest ครับ และวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ Nottingham Forest ที่เพิ่งผ่านนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวครับมาครับ และแน่นอนครับเราโชคดีมากๆที่เราสามารถได้แชมป์และก็ปิดแชมป์แรกในซีซั่นนี้ได้ครับทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปย้อนรอยความสำเร็จครับ เดี๋ยวมีภาพเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้ดูครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม และนี่คือภาพครับตอนที่ Nottingham Forest รับแชมป์ครับแล้วก็จบด้วยการชนะแมนยูเฉือน สี่ ประตูต่อ สาม ครับ โดยการต่อเวลาพิเศษไปก่อนจะยิงจุดโทษนู่นเลยครับ บอกเลยว่าเป็นเกมที่สนุกและสูสีมากๆครับ แต่ว่าเนื่องด้วยการแข่งขันมันไม่ได้สำคัญมากๆครับ ถ้วยไม่ได้ใหญ่เราก็เลยไปลุยกันนอกรอบ แล้วก็เป็น Nottingham Forest ครับที่ชนะแมนยูเต็ดไปได้ครับ ด้วยสกอร์ สี่สาม ครับ แล้วก็บูโน่นะรู้สึกว่าจะเป็นคนยิงปิดท้ายนะครับทำให้แมนยูเต็ดไม่ได้แชมป์นี้ไปครับ แล้วก็เป็น Nottingham Forest คว้าแชมป์แรกไปได้ครับทุกคน โอเคเอาละครับผมตัดกลับมาปัจจุบันครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีศึก เอฟ เอ ครับที่ต้องเล่นกันต่อครับกับ Cardiff City เอาละครับผม เอฟ เอ ครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ ตอนนี้นะครับผมเป็น Nottingham Forest เจอ Cardiff Southampton เจอ Aston นะครับ Leeds United เจอแมนยูแล้วก็ Preston เจอเลสเตอร์ครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็แข่งไปแล้วหนึ่งคู่ครับคือนอริชกับฮัดเดอร์ฟิลด์นะ ถ้าผ่านเข้าสู่รอบตรงนี้ไปได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับ ตอนนี้ยังอยู่รอบ สิบหก ทีมนะ และเจอทีมไม่แข่งครับอย่างคาร์ดิฟวันนี้ผมก็เลยจะลองลงตัวสำรองนะครับหมุนเวียนกันไปดุมฟี่ครับอ่ะลงคู่กับคูยาเต้ครับ แล้วก็ในส่วนของแบ็กซ้ายวันนี้เลือกใช้เป็นด้านของอ่าแม็กซ์แอรอนครับ ในส่วนแบ็กขวาเนี่ยไม่มีเปลี่ยนนะ เป็นฟิมปงยืนไปก่อนแล้วกันนะครับ และในส่วนของกลางรับครับวันนี้จะเลือกใช้เป็นทางด้านของซูมาเร่นะ และก็ ซี เอ็ม ตรงกลางนะครับผมเป็นการกลับมาของซาบิเซอร์ส่วน ซี เอ็ม ตัวขวาครับวันนี้จะเลือกใช้เป็นทางด้านของลอสบาร์คลีย์ครับ และก็หน้าต่ำวันนี้ใช้เป็นเฟเรราปีกขวาเป็นลูคัสมูราและก็ปีกซ้ายเป็นแองเคลดีมาเรียครับทุกคน แต่จริงๆแล้ว สองคนนี้ต้องสลับกันนะ โอเค อย่างนี้ดีกว่าทุกคน เอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมนี้ครับกับคาร์ดิฟไม่น่ามีปัญหาครับเกมเดียวรู้ผลนะ ถ้าเสมออาจจะต้องเพย์ออฟเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะจบเลยแล้วกันนะครับในนัดเดียวต้องทำให้ได้นะเอาละครับผมศึก เอฟ เอ ครับวันนี้ครับก็เป็นการ rotation ของทีม Nottingham Forest ที่กรำศึกหนักมายาวๆครับโอ้โหเจอแมนยูสองนัดติดนะครับในลีกเพิ่งแพ้แมนยูมานะครับผม สามสอง นะและก็ไปชนะ สี่สาม ได้ในรอบชิงชนะเลิศคาราบาวครับก็ถือว่าเป็นการล้างแค้นกันไปเลยครับทุกคนถ้าผ่านเข้าไปเนี่ยเราจะมีสิทธิ์ไปเจอคู่กับเซาท์แฮมป์ตันกับแอสตันวิลล่านะซึ่งก็ไม่ได้แข่งทั้งคู่ครับโอเคล่ะเราน่าจะมองข้ามช็อตไปถึงรอบรองชนะเลิศได้เลยครับทุกคนเดี๋ยวมาดูครับว่าจะทำได้หรือเปล่าเอาละครับผมเกมจะเริ่มครับ เอฟ เอ ครับ รอบสิบหกทีสุดท้ายครับทุกคนเกมไม่หนักหน่วงเท่าไหร่ครับอ้าวแล้วตัดมาได้เลยฟิมปงฝากออกมาดิมาเรียแล้วช่องนี้ส่งมาสวยแล้วเฟร่าของเข้าซ้ายเฟร่ากดติดบล็อกครับโอ้โหนี่คือกะจะกดเต็มข้อครับแล้วจังหวะนี้บีบเลยแล้วบีบจังหวะนี้เฟร่าโอ้โหเกือบไปฟิมปงขึ้นมาสูงๆแล้วเฟร่าปะทะอีกครั้งหนึ่งลอสบาร์กลีย์เก็บเอาแล้วติดบล็อกไปยังได้อยู่ที่ลอสบาร์กลีย์จังหวะนี้บาร์กลีย์คืนกลับมาแล้วซ้ายรอซูมาเร่กดจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยโอ้โหยิงแสกกลางไปเลยครับโอ้โห ขึ้นนำเร็วจัดๆครับที่นอตติงแฮมฟอเรสต์และยิงแบบไม่ได้ฉีกหนีด้วยครับแต่เอาตรงๆนี่ครับทางด้านของซูมาเร่ ฝากมาแล้วแปะต่อให้แล้วซูมาเร่กดซ้ายโอ้โหอ๋อผู้รักษาประตูเขา แม่เหมือนจะขยับพลาดไปหนึ่งจังหวะทุกคนโอ้โหในภาพช้ามองไม่เห็นด้วยเหมือนกับเขาว่าจะไปทางขวาแต่ว่าโดนยิงปั่นมาทางซ้ายของตัวครับ เปิดครอสเข้ามาตรงกลางๆแล้วเอาโมงได้จังหวะนี้อาดันเอาโอ้โหออกมาวืดไปหน่อยได้ที่แม็กซ์แอรอนแม็กซ์แอรอนผาออกด้านนอกไปแล้วรอเพื่อนเติมอยู่ฝากกลับมา แล้วฟิล์มปงส่งมาสวยๆครับมาที่บาร์คลีย์แล้วพลิกมาได้สวยครับบาร์คลีย์แทงช่องนี้มาแล้ว ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ครับ แม็กซ์แอรอนครับทุ่มไป แล้วลูคัสมูราฝากต่อมาเฟร่าเฟร่าซ้ายสุดแล้วเติมไปแล้วแม็กซ์แอรอนฝากเข้าด้านในมาที่ดีมาเรียดีมาเรียส่งต่อให้แม็กซ์แอรอนแล้วเปิดเข้าด้านในชิงต่อสวยๆแล้วโอ้โหคืนกลับมาแล้วบาร์คลีย์ไม่ได้ยิงโอ้โห เมื่อกี้บาร์คลีย์เนี่ยชิงผิดช่องครับไม่ส่งต่อให้ซาบิเซอร์ไปคืนย้อนหลังแล้วเสียจังหวะบุกเลย เอาละครับผมมา ซูมาเร่ครับลงมาตั้งค่อนข้างลึกครับแล้วซาบิเซอร์ วนออกซ้ายไปครับวันนี้คุมจังหวะได้ดีครับคุยาเต้ คุยาเต้ฝากเข้าด้านในสวยๆมาจี้เฟร่าแล้วพลิกมาได้เฟร่าจังหวะนี้หลุดขึ้นมาเฟร่าโอ้โหจังหวะสุดท้ายซิมสันนี่มันตามสุดจริงๆครับโอ้โห และเอ็งเคลดีมาเรียครับเปิดครอสเข้ามาเสาแรกแล้วมงเสยโอ้ยทางเสาสอง แม่วันนี้ได้แค่เสียวครับยังฝังไม่ได้นะที่ฟอเรสและครึ่งหลังเนี่ยมันจะทำให้กดดันนะอย่างเงี้ย สาดโด่งๆมาครับลอสบาร์กลีย์มงได้เฟร่าเล่นกันง่ายๆกับดีมาเรีย ดีมาเรียของกลับมาดีมาเรียรอขวาเติมไปแล้วฟิมปงยกไปให้ดีมาเรียพักอกแล้วสวยๆดีมาเรียยิงแล้วเรียบร้อยโอ้โห โอ้โหลูกนี้ถือว่าดีมากครับแม่ปิด สองศูนย์ จนได้ก่อนหมดครึ่งแรกโอ้อย่างน้อยก็ใจชื้นระดับหนึ่งครับ โอ้ลูกนี้ยิงดีมากดีมาเรียครับแล้วต้องชมการเล่นสองคนกับฟิมปงนะโอ้ดูครับฟิมปงยกเข้ามาให้ดีมาเรียแล้วพักอกจังหวะนี้แล้วบังแล้วก็โอ้โหเล่สวยๆเลย
They stop marking in the box and don't Close the scorer down. That's just poor defending.
โอ้ถือว่ายังเชิงดีอยู่ครับวิ่งไม่ออกจริงๆนะแต่ว่าโอ้โหสเต็ปการยิงการเข้าทำยังดีแล้วโอ้โหลูกนี้ ยิงได้คมกริบเลยครับ เอาละครับผมว่าเกมนี้คงไม่น่ามีปัญหาอะไรทุกคนเดี๋ยวเราจะซิมแมตช์แล้วก็จบเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเกมนี้ดูเหมือนกับว่ามันจะไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับเพราะว่าเจอทีมค่อนข้างต่างชั้นครับแล้วสกอร์ในครึ่งแรกน่าจะการันตีให้เราชนะแน่ๆแหละครับทุกคนจัดไปครับแล้วก็ สี่สอง ครับโอ้โหมึงยังทะลึ่งโดนยิงสองลูกอีกนะชุดสำรองแล้วก็กลายเป็นว่าเฟเรร่ากับดีมาเรียครับโอมาต่อเฮ้ยเดี๋ยวนะนะเดี๋ยวนะคือมันโดนยิงสองลูกในครึ่งหลังแล้วต้องไปต่อเวลาพิเศษโอ้โห มึงทำให้งานง่ายกลายเป็นยากกันนอตติงแฮมฟอเรสต์โอเคละแต่สุดท้ายก็ เข้ารอบไปได้แบบสะบักสะบอมน้ำสี่สองงงจัดจัดทำเพื่ออะไรอะไรครับผมเกมถัดไปครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมในเลกแรกเนี่ยเราเจอกับแอตเลติโกมาดริดมาครับทุกคนซึ่งผมเนี่ยไม่ได้บอกทุกคนว่าในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยมีใครเจอกับใครใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งคือลิเวอร์พูลครับเจอกับปอร์โต้ซึ่งในเกมแรกเขาเสมอกันมา สองสอง ครับแล้วก็โรม่าครับเจอกับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับเกมแรกมาที่โรม่า สองหนึ่ง ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับแอตเลติโกมาดริดซึ่งเกมแรกเนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์บุกไปถล่มมา สามศูนย์ ที่วานด้าเมโทรโพลิตาโนครับเอาเรื่องจัดๆส่วนแมนซิตี้เจออินเตอร์เสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับทุกคนส่วนในอีกฝากฝั่งทีมอีกสี่คู่ครับทุกคนก็จะเป็นบาร์เซโลนาเจอกับเลเวอร์คูเซ่นครับในเลกแรกเขาเสมอมา หนึ่งหนึ่ง นะบาเยิร์นเจอกับเบนฟิก้าครับเสมอกันมา สองสอง ปารีสกับยูเวนตุสนะครับปารีสเฉือนมา สองหนึ่ง ครับแล้วก็เรอัลมาดริดเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตมาในเกมแรกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตเจองานหนักนะจะพูดได้อีกอย่างนึงก็คือเรอัลมาดริดเจอหมู่แต่เรอัลมาดริดไม่สามารถชนะได้ครับแน่นอนว่าเราจะชนะมาหลายลูกก็ตามแต่ว่าเกมนี้เราจะไม่ประมาทด้วยประการทั้งปวงครับทุกคนเราจะใช้ชุดตัวจริงเพื่อลงไปเล่นกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดเพราะนี่คือแอตเลติโกมาดริดไงทุกคนเอาล่ะทีนี้อาจจะเก็บได้บางตัวครับคือโจทานเดวิดอาจจะพักได้นะเป็นอาเดยามี่ที่ฟิตกว่าลงแทนครับโอเคเดี๋ยวเราไปซิมแมตช์กันเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับแล้วก็ไปลุ้นกันว่าเกมถัดไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าสมมุติว่าเราผ่านเข้ารอบไปได้จะไปเจอกับใครครับทุกคน let's go และก็สุดท้ายครับโอ้โหแล้วที่แคมฟอเรสครับในเกมนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีครับทุกคนแล้วก็เควินเดอบอยโดนใบแดงไปด้วยครับพ่ายแพ้ในบ้านแต่โชคดีสกอร์รวมชนะมา สี่สาม ยังเข้ารอบต่อไปครับโอ้โหนี่คือวันนี้แอตเลติโกมาดริดมาดีมากครับ dominate เกมแทบจะทุกอย่างนะยิงเยอะกว่าครองบอลเยอะกว่าแต่สุดท้ายเนี่ยโอ้โหเขาก็ไม่สามารถที่จะชนะเราได้ทุกคนแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปไม่ได้ครับเกมถัดไปครับทุกคนเราจะเจอกับทางด้านของสเปอร์ครับในเลกแรกถ้าทุกคนจำได้นะครับผมเราเจอกับสเปอร์มาแล้วนะครับผมในช่วงเดือน Boxing Day นะแต่ว่าผมไม่ได้เปิดให้ทุกคนได้ดูครับและตอนนี้นะครับเราจะมาเจอกันแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปลุยกันในเกมนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเปิดบ้านนะครับผมถล่มสเปอร์มา สามศูนย์ ซึ่งก็ไม่ได้หนักมากและตอนนี้เนี่ยฟอร์มโดยรวมของสเปอร์ในปีนี้เริ่มไม่ค่อยดีนะครับผม สิบสาม นะครับอยู่อันดับ สิบสาม นู่นเลยและสเปอร์เนี่ยเดี๋ยวไปดูครับว่าเขาแข่งไปทั้งหมดกี่นัดครับแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดนะครับชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สิบเอ็ด นะครับโอ้โหลูกยิงติดลบสองนะครับแต่ว่าอะไรครับผมแน่นอนถึงแม้สเปอร์จะฟอร์มไม่ดีแต่ว่าเราประมาทไม่ได้นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมสเปอร์ก็อาจจะไม่ได้แข็งเหมือนพวกแมนซิตี้นะครับผมเชลซีและก็แมนยูที่เราเจอมาครับทุกคนอะไรครับผมวันนี้ครับโมซาร่าครับโอ้โหเป็นตัวยิง ของสเปอร์ไปแล้วครับน่าจะย้ายมาแทนฝากฝั่งของซอนฮึงมินที่โดนเราฉกไปนี่แหละครับทางด้านของสเปอร์ในปีนี้เนี่ยฟอร์มย่ำแย่มากครับ อันดับสิบสามของตารางแล้วก็เสียประตูติดลบไปสองนะครับ นั่นหมายความว่าปีนี้เนี่ยในส่วนของเกมรุกมีปัญหามากๆครับทุกคนยังไม่โดนปลดนะครับแอนโตนิโอคอนเต้ในเซฟนี้ครับโอ้ถึงแม้สเปอร์จะฟอร์มไม่ได้ดีแต่ก็ยังคงได้คุมทีมต่อไปและนี่ครับจับไม้จับมือครับ สิบเอ็ดตัวจริงของสเปอร์ครับรายชื่อผู้เล่นดังนี้ครับโอ้วันนี้มาระบบหลังสามครับของอันโตนิโอคอนเต้นะก็ถือว่าเป็นสามตัวรุกที่มีชื่อเสียงค่อนข้างดีนะหน่วยก้านดีแต่ว่าฟอร์มไม่ดีนะครับ และก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับในระบบใหม่เช่นเดิมครับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ครับในเกมที่แล้วนะครับผมที่ผ่านๆมาเนี่ยฟอร์มเริ่ม drop นะด้วยอายุอานามที่เยอะขึ้นครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่น่าสนใจคือนอตติงแฮมฟอเรสต์ติดใบเหลืองกันสี่คนถ้าเกิดมิเลนโควิดแม็กลิสเตอร์และก็เบนชิเวลโดนใบเหลืองบอกเลยว่าโอ้โหนัดหน้าโดนแบนแน่ๆครับเกมจะเริ่มต้นที่สเปอร์เจ้าบ้านครับเคลียร์เริ่มต้นก่อนแล้วครับอ่ะมาที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับลุ้นแชมป์ในปีนี้ครับออกมาด้านข้างครับโมซาร่า โมซาร่าดึงจังหวะแล้วรอเติมมาที่ทานการก้าทานการก้ามาแล้วจังหวะนี้แล้วเปิดเข้ามาริชาริซอนยิงเสาแรกโอ้โหหลวมๆนิดนึงนะแต่ว่ายังไม่ได้จบแบบว่าเต็มที่เท่าไหร่ครับ เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์พาสวนบ้างแล้วจังหวะนี้ซอนฮึงมินขอแล้วยกมาสวยๆซอนฮึงมินแล้วพักอกได้สวยบอลตัดเข้าขวาแล้วซอนฮึงมินยิงติดบล็อกโอ้โหบอลมันไม่ค่อยเชื่องเท้าเท่าไหร่ครับ และจังหวะสองเป็นโบสวิตอ้าวโดนปั๊มหนุนล้มลงไปผู้สินไม่ว่าอะไรครับโอ้โหใจดีเหลือเกิน ออกมาด้านข้างที่โรเมโร โรเมโรครับหักเข้ามาสวยๆแล้วริชาริซอนริชาริซอนจังหวะนี้เปิดมาเสาแรกแล้วยิงติดบล็อกต้องขี้เอาไปอัดหน้าเพื่อนครับโอ้โหกวาดิโอนมิเลนโควิดโอ้โหบอกหน้ากูช้ำเลย แล้วช่องนี้หักมาสวยมากๆโอ้โหโมซาร่าแม่ตัดอ้อมหลังให้ทางด้านของซาราเบียมาดีจริงๆครับโอ้เกือบไปแล้วเนี่ยฟอเรส สวนกลับที่สเปอร์ครับทุกคน ออกมาฝั่งด้านล่างตรงนี้โมซาร่ามาแล้วแล้วโมซาร่ารอจังหวะกับกวาดิโอนโมซาร่าจะเปิดหรือจะยิงโมซาร่าเข้าซ้ายแม่กวาดิโอนไม่ เข้าแบบพรวดพลาดด้วยครับแล้วไอซาริซอนยิงติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งโอ้โห แม่วันนี้เราเนี่ยฟอเรสต์บล็อกลูกยิงได้ค่อนข้างดีครับดึงเข้าด้านในครับเล่นง่ายๆกับโบสวิตแต่ขึ้นเร็วไม่ได้โอ้โหสเปอร์ตั้งรับกันดีจริงมิเลนโควิดออกไปด้านข้างครับฝากไปที่ฟิมปงและย้อนหลังเอาย้อนหลังกันไปหมดเลยโอ้ขาดขาดเกินเกินครับในครึ่งแรกของนอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้เดี๋ยวต้องไปดูครับครึ่งหลังจะแก้เกมกันอย่างไร แล้วซานเชสฝากมาเร็วๆสวนกลับมาที่บูโน่เฟเดสออกขวาไปแต่ว่าหมดเวลาในครึ่งแรกแบบจืดๆครับทุกคนโอ้ทั้งสองทีมนี้เนี่ยเล่นด้วยความผิดพลาดกันทั้งคู่นะเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังว่าจะแก้เกมกันอย่างไรกันทั้งสองทีมต้องเป็นคนที่โดนเปลี่ยนไปครับแล้ว ในครึ่งหลังน่าจะมีปีกให้ได้เล่นฉาบฉวยมากขึ้นครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์เดี๋ยวมาดูครับว่าจะดีขึ้นหรือเปล่า ในครึ่งแรกเนี่ยไม่มีปีกออกไปช่วยกระชากลากเลื้อยเลยฮะ มิเลนโควิชครับออกมา แล้วชิงกันง่ายๆเฟร่าลงมาจังหวะนี้แม็กลิสเตอร์แตะไปแต่ว่าไปเข้าทางครับโอ้โหจังหวะสองมาเป็นซอนฮึงมินมาที่จังหวะนี้โจทานเดวิดออกขวามาแล้วแม็กลิสเตอร์ยิงหยอดหยอดแล้วเข้าเฉยเลยโอ้โห ลูกนี้คือเดือดมากครับ โอ้โหเหมือนแก้ไขช็อตผิดพลาดของเพื่อนๆครับแต่ว่า ยิงแบบเหนือชั้นมากครับลูกนี้ใช้คำว่าเหนือชั้นเลยครับเพราะว่าบอลมันมาแบบ รวดเร็วแล้วก็คิดได้เร็วมากครับ เนี่ยจังหวะนี้ครับโจทานเดวิดส่งมาแบบใกล้ๆแล้วโอ้โหดูครับเท้าซ้ายเคาะโอ้โหจังหวะนี่คือแบบโอ้เหลือกินจริงๆมันอ้อมข้ามไปเลยแล้วก็ลงโอ้โหถือว่าถ้าเกิดน้ำหนักไม่เป๊ะนี่บางทีก็ออกหลังไปเลยครับหรืออาจจะติดผู้รักษาประตูได้นะส่งมาแล้วดูครับแฮร์รี่เคน ริชาร์ลิซอน ออกมาด้านข้างครับจังหวะนี้เซเซนยงเจอปั๊มไปจากฟิมเอา แล้วโอ้โหผู้ตัดสินไปใจดีให้ฟาวซะแล้วโลเซโซกำลังจะลงมาแทนซาราเบียแล้วสเปอร์ในครึ่งหลังเอาจังหวะนี้ปั๊มไปแล้วดีมากๆที่โจทานเดวิดแล้วหลุดขึ้นมาคนเดียวโจทานเดวิดมาคนเดียวแล้วโจทานเดวิดมาซ้ายโจทานเดวิดยิงจังหวะนี้โอ้โห กะจะชิปข้ามผู้รักษาประตูที่ออกมาค่อนข้างไกลครับและบูโน่ไป pressing เก็บมาได้ฝากเข้ามาที่เบนชิเวล และครึ่งหลังอาจจะเป็นต้องเปลี่ยนมิเลนโควิดครับแม่ดุมฟี่พร้อมลงนะครับมิเลนโควิดวันนี้ก็ดูไม่ค่อยเต็มถังเท่าไหร่ครับกับการต้องมารับมือแฮร์รี่เคนแล้วเปิดโด่งโด่มาโมงเช็ดเช็ดเอาแล้วเกือบไปครับฟิมปงนิ่งพออยู่ครับฟิมปงยกต่อมาแล้วโมงคืนกลับไปครับเอาดุมฟี่ไม่พร้อมเล่นแล้วบันเทิงเริงรมแล้วหรือเปล่าจังหวะนี้แล้วเซฟได้โอ้โห แม่เปิดไม่ดี ซอนฮึงบินครับดึงจังหวะวนกลับมาให้ที่บูโน่ฟันเดสคืนมาที่ซานเชสครับออกขวามาดันเซลดุมฟี่มาขวาสุดที่เยมี่ฟิมปงครับฟิมปงยังมีแรงอยู่แล้วฟิมปงลากไปเองฟิมปงจังหวะนี้รอเพื่อนเติมออกมาด้านขวาที่เฟร่าแล้วเฟร่ายกต่อให้ตรงกลางแล้วแม่ จังหวะสองก็บอสวิตขึ้นมงได้มาที่อลิสเตอร์เชเวลชีเวลวนอยู่ครับฝากเข้ามาและชิงกันง่ายๆกับบูโน่ชิงมาแล้วโจทานเดวิดแม่โดนเข้าเร็วไม่ได้จบครับแม่วันนี้ จบกันแบบไม่ได้สนุกมากมายครับเกมนี้ครับเพราะว่าโอ้โหทั้งสองทีมสู้กันแบบ กลางสนามซะส่วนมากครับจังหวะจบก็ไม่ได้เยอะด้วยนะ และเกมนี้ครับโอ้มีโอกาสยิงไม่กี่ครั้งเองครับแล้วว่าความสุดยอดของแมลิสเตอร์เนี่ยทำให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ชัยชนะไปเลยครับโอ้โห แล้ววันนี้สเปอร์ก็แทบไม่ได้ทำอะไรให้ซานเชส มีกังวลเลยนะเกมนี้ครับโอ้ต้องดูการเคาะเท้าซ้าย น่าจะตั้งใจครับทุกคนโอ้โหแล้วอ้อมข้ามแบบเป๊ะๆเลยอะอะไรครับผมเดินหน้าต่อมาครับตอนนี้เนี่ยเรามาถึงในช่วงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับหลังจากที่เกมที่แล้วนะครับผมเราซิมแมตช์ผ่านมาเราก็ชนะแอตเลติโกมาดริดผ่านเข้ามาได้ครับและก็แน่นอนเรามาเจอกับบาเยิร์นมิวนิกที่โอ้โหเป็นทีมระดับท็อปของฟุตบอลยุโรปอยู่แล้วแล้ววันนี้เราต้องมาเจอครับในเกมแรกนะเราจะต้องเปิดบ้านต้อนรับบาเยิร์นมิวนิกก่อนครับในเดอะซิตี้กราวด์นะครับซึ่งเป็นเกมที่หนักมากๆครับและแน่นอนครับเดี๋ยวเราพาไปดูสิบเอ็ดตัวจริงคร่าวๆก่อนละกันในเกมถัดไปครับเราจะกลับมาเล่นระบบหลังสามนะเพื่อให้ play safe ที่สุดกับการเจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับทุกคนและเล่นในบ้านเราก่อนน่าจะเป็นสิ่งที่ได้เปรียบอย่างเดียวครับตอนนี้และก็ล่าสุดครับในเกมนี้เควินเดบอยโดนแบนด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหเราจะไม่มีสิทธิ์ใช้เควินเดบอยในเกมนี้ครับทุกคนเอาล่ะ อะไรครับผมโหมโรงก่อนเริ่มฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายครับแชมป์เก่านอตติงแฮมฟอเรสต์ จะเปิดบ้านเจอบาเยิร์นมิวนิกครับทุกคน เป็นบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจมากๆครับ อะไรครับผมจับมือเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูสิบเอ็ดตัวจริงของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับติดโทษใบเหลืองมีเบนชิเวลโบโซวิชและก็แม็กลิสเตอร์นะถ้าโดนใบเหลืองนัดนี้นัดหน้าในเกมเยือนไม่มีสิทธิ์ได้ลงครับทุกคน ระบบหลังสาม comeback กลับมาครับเมื่อเจอเกมใหญ่ๆและเกมที่เน้นๆเนี่ยต้องเล่นหลังสามก่อนครับทุกคน แล้ววันนี้บรูโน่ เฟร์นันเดสถูกเลือกเป็นกลางรุกครับ นี่ครับชุดที่เรียกว่าดีที่สุดนะตอนนี้จริงๆแล้วขาดเควินเดบอยหนึ่งคนนะ นี่ครับทุกคนโอ้โหไม่ธรรมดาเช่นกันนะมีนักเตะเก่าเราหนึ่งคนครับแมตตี้แคช โอ้วันนี้เจอทีมเก่าที่สนามเก่าด้วยครับวันนี้บาเยิร์นมิวนิกมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโอ้โหนักเตะเอาเรื่องเอาราวกันทุกคนต้องเจอกันแน่ๆเลยครับผมในส่วนตัวรุกและก็ตัวรับนะเริ่มต้นที่บาเยิร์นมิวนิกผู้มาเยือนก่อนครับเอาเลยครับผมมา วันนี้มาด้วยการ play safe ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยเลยครับระบบหลังสามแบบ ดูครับโอ้โหไม่กล้าที่จะ ขึ้นบอลเร็วแล้วเนี่ยแทงมาจังหวะนี้โกมองจะแซงชิเวลหรือเปล่าแล้วชิเวลแล้วจังหวะนี้เอากลับคืนมาเลยครับแม่แก้ไขได้ดี มาที่ดุมฟี่แล้วฝากย้อนมาสวยๆเลยแล้วหลุดมาดีจะจัดแล้วฟิมปงฝากเข้าตรงกลางแล้วป้ายต่อจังหวะนี้สวยมากๆที่โจทานเดวิดหลุดมาแล้วยิงเรียบร้อยเลยโอ้โห มาแบบเหลือเชื่อมากๆครับ คือต้องชมลูกนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเดวิดจบสวยนะเราต้องย้อนกลับไปในช่วงที่ เราแก้เพชรมาตรงบริเวณหัวกะโหลกของเราครับเนี่ยครับและกว่าจะออกมาถึงเรมี่ฟิมปงแล้วขวามาถึงเดวิดโอ้โหเอาเรื่องจริงๆคือบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยกำลังจะ press อยู่ดีๆครับนักเตะทุกคนก็ดันขึ้นไปแล้วโอ้โหเจอกองหน้าเรารออยู่สามคนแล้วจบ จ่ายและคมจริงๆอะมาแบบดีจริงๆครับโอ้โหแชมป์เก่านอตติงแฮมฟอเรสต์นี่โชว์ความเป็นแชมป์เก่าเลยนะครับ เอาแล้วโบสวิตโบสวิตกับเจอมี่ฟิมปงฟิมปงฟิมปงเก็บได้ครับฟิมปงฝากต่อให้อเดยามี่และอเดยามี่ไปแล้วอเดยามี่มาฝั่งนี้อเดยามี่ย้อนกลับมาแล้วเต็มข้อโอ้โห สองศูนย์ของบูโน่ฟาร์นันเดส โอ้โหบูโน่ นี่คือตั้งรับบาเยิร์นแบบเหนียวเหนียวเลยครับแล้วก็รอจังหวะสวนกลับและยกกลับมาบูโน่ยิงเต็มข้อเลยลูกนี้สวยมากครับโอ้โหบาเยิร์นมิวนิกบุกมาเยือนที่ซิตี้กราวด์วันนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วเลยครับ คิมมิชจังหวะนี้ดึงจังหวะหาส่งอยู่คิมมิชส่งไม่ได้และคิมมิชยิงเองแล้วโอ้โห แม่ซานเชสช่วยไว้ทันครับแล้วอ้อมมาถึงคิงส์ลีย์โคมองตอกส้นมาและโอเดกาจังหวะนี้เจอเข้าไปแล้วชิเวลยกมาด้านหน้าครับเป็นโจทานเดวิดครับเก็บได้โจทานเดวิดมาด้านข้างแล้วฝ่าให้ด้านหน้าไปเดยามี่ฉีกมาแล้วโอ้โหเดยามี่มาจากไหนไม่รู้ที่รู้คือหักกลับมาแล้วบูโน่ซ้ายโอ้โหลูกนี้ บอลมันติดไซโป้งเท้าซ้ายไปหน่อยออกเสาสองไปเลย ขอกันอยู่สองจังหวะแล้วแมตตี้แคสจังหวะนี้เข้ามาด้านในแมตตี้แคส ต้องข้ามฟากไปเลยครับ แล้วจังหวะนี้อ้อมหลังแต่ว่าโอ้ไม่ทะลุแล้วคืนกลับไปก่อนครับ ซานเชสยกไปแล้วแมนแมนมงเช็ดต่อได้แล้วโฉบจากอเดยามี่กับบูโน่แล้วจะสวนกลับโอ้โหกำลังจะเบิ้ลเลยผู้ตัดสินบอกพอแค่นี้ก่อนในครึ่งแรก เอาละครับผมเกมเริ่มเรียบร้อยครับ ในส่วนของโจนาธานเดวิดครับ วิเรโควิดครับถ่ายออกมาด้านซ้ายกวาดิโอน ย้อนกลับมาเล็กน้อยชีเวลส่งต่อแม็กลิสเตอร์แม็กลิสเตอร์เจอเพื่อนเก่าแล้วส่งกลับเข้ามาแล้วโจทานเดวิดยิงโดนบล็อกไปแล้วโจทานเดวิดเอาตัวรอดไม่ได้นะและโดนสวนกลับมาแล้วที่โอเดกาดกับแพทริกชิก ดูครับโอ้บาเยิร์นมิวนิกต่อบอลกันไม่เป็นแล้วครับ และดุมฟี่ยกให้ทางด้านของฟิมปงถึงไม้ฟิมปงแตะได้แล้วฟิมปงจังหวะนี้จับมาวนมาฟิมปงซ้ายก็ต้องเปิดแล้วบูโน่จะยานอากาศยิงโอ้โหพี่แกวันนี้มาสุดจริงๆบูโน่เปิดโด่งๆขึ้นไปครับหลังจังหวะนี้เอาบอลลงบูโน่ มาที่ซาบิเซอร์ซาบิเซอร์ดึงแล้วเข้าตรงกลางมาสวยๆจังหวะนี้มาที่แม็กอลิสเตอร์ออกซ้ายไปแล้วกระดกเข้ามาโอ้โห จังหวะที่สองครับซาบิเซอร์เก็บได้เบนชิเวลสายสังหารแล้วจะยิงมันไกลไปหน่อยครับ บอลทะลักออกมาครับซาบิเซอร์ออกมาด้านขวาสวยๆครับเล่นง่ายๆมาที่แม็กลิสเตอร์ แม็กลิสเตอร์ยกไปให้เฟเรราแล้วจังหวะนี้เฟร่า ดึงจังหวะย้อนกลับมาแล้วบังอยู่เฟร่ากลับไปตรงกลางแล้วบูโน่ฟาเดสเข้าขวาแล้วปั่นเลยโอ้โหหลอกยิงไกลๆแมลิสเตอร์ครับจะเปิดครอสเข้ามาจังหวะนี้เปิดมาเสาแรกแล้วไม่ถึงครับซาบิเซอร์เก็บบอลลงม้วนซาบิเซอร์ม้วนแล้วจังหวะนี้ซ้ายก็ยิงแล้วเรียบร้อยโอ้โหมาเซลซาบิเซอร์ยิงทีมเก่าไปทีโอ้โห โอ้จอมยิงไกลจริงๆครับลูกนี้หาจังหวะยิงโคตรเก่งและยิงอย่างคม ดูครับโอ้ภาพช้าเอาบอลลงปุ๊บจับม้วนม้วนม้วนแล้วก็ ยิงด้วยซ้ายครับทุกคนโอ้โหยิงอย่างคมเลยบาเยิร์นมิวนิกก็คิดว่าคงจะจบที่ สองศูนย์ ก็เลยไม่ได้เน้นเท่าไหร่แล้วทีนี้โอ้โหหนักเลยครับ สามศูนย์ ไปเล่นต่อในบ้านก็ไม่ง่ายเลยครับและเกมจบตรงนี้ครับนี่ครับประตูแรกจากโจนาธานเดวิดครับโอ้มาค่อนข้างเร็วนะแล้วช่องนี้ครับปูหลุดมาไม่ล้ำหน้าด้วยแล้วโจนาธานเดวิดกดแบบเต็มข้อครับโอ้ผ่านนอยเออร์ไปแบบง่ายๆครับ นี่ครับโอ้โห มันเป็นอฟองโซเดวี่นะที่ถอยลงมาไม่ทันครับแล้วโอ้โหทำให้เดวิดลูกนี้ไม่ล้ำหน้าเต็มๆเลยฮะลูกนี้และลูกที่สองของบูโน่เฟอร์นันเดสครับลูกนี้ก็สวยนะอาเดยามี่ยกย้อนชิปกลับมาแล้วบูโน่ยิงโอ้โห มันค่อนข้างจ่อนะถ้าไม่จ่อเนี่ยผมว่านอยเออร์อาจจะอาจจะปัดได้เล็กๆครับทุกคนเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลตัวแต่ว่ามันจ่อแล้วก็น่าจะบังด้วยครับ โอ้แล้วยิงอย่างดีบูโน่ half volley สวยๆเลย และก็ลูกสุดท้ายครับลูกสุดสวยของมาเซล ซาบิเซอร์ครับจับหนึ่งม้วนม้วนแล้วก็ยิงด้วยซ้ายแบบโอ้โหเต็มข้อเลยลูกนี้ครับ แม่เป็นประตูที่สวยงามครับแล้วก็ยิงทีมเก่าไปทีครับทางด้านของซาบิเซอร์ครับเอาละครับจบกันไปสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วค่อนข้างที่จะสดใสนะ เพราะว่าเอาจริงๆครับโอ้ไม่คิดเหมือนกันว่าเราเจอบาเยิร์นจะถล่ม สามศูนย์ ในเกมแรกนะครับผมซึ่งโอ้เกมแรกเราถล่มมา สามศูนย์ แล้ว เจอบาซิตี้เนี่ยย้อนกลับไปครับทุกคนในเดือนที่แล้วครับเราเจอเขาในฟุตบอล เอฟ เอ ครับเราถล่มไป หกศูนย์ ครับแล้วก็เจอในลีกแล้วถล่มไป สี่ศูนย์ ครับในเลกที่สองครับเลกแรกเนี่ยย้อนกลับไป Boxing Day ในเดือนอ่าธันวาคมครับเราเสมอ สองสอง นั่นหมายความว่าเล่นสามเกมในซีซั่นนี้เราไม่แพ้เขาเลยครับแล้วก็ยิงไปสิบประตูบวกด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเจอนะผมขอเจอแมนซิตี้แล้วกันเพราะว่าเราน่าจะจับทางได้แล้วก็รู้ไส้รู้พุงกันดีอยู่แล้วครับทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงสามสิบแมตช์แล้วครับทุกคนก็เหลือราวๆ หกถึงแปด แมตช์สุดท้ายใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กับ Nottingham Forest และเรามาดูครับว่าสุดท้าย Nottingham Forest จะรับแชมป์อะไรสำหรับซีซั่นสุดท้ายตรงนี้ครับทุกคนปิดตัวให้อย่างสวยงามแล้วก็ทีมนี้จะจารึกกับ Nottingham Forest ต่อไปยาวๆทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูทุกวันนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ